กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะเขียนมาถามเต็มเลยเกี่ยวกับจุดหยาบกร้าน
ครับผม
แปลว่าหยาบกร้านกันมาก
มีปัญหากันเยอะครับ
คำถามคำถามแรกค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ดิฉันชอบนั่งสมาธิทุกวัน อนุโมทนา
อืม
แต่
<laughs>
ตาตุ่มหรือเท้าจะหยาบกร้านไหมคะ ไม่อยากดำแบบคือไม่อยากให้จุดเนี่ยดำจุดเหล่านั้นนะคะ
อืม
เพราะว่าต้องใส่รองเท้าส้นสูงไปทำงาน คุณหมอพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าควรจะป้องกันอย่างไร
อืม
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าจุดหยาบกร้านมันเกิดจากอะไร เกิดจากการกดทับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะในบริเวณที่มันมีการแข็งๆอะนะ
ครับผม
ค่ะ
คะ เช่นผิวหนังเราไปทับกับพื้นนะคะ
อืม
ทีนี้เวลานั่งสมาธิเนี่ยตะตุ่มเนี่ยมันจะกดกับทับกับพื้นได้
ครับ
งั้นก็
อืม
ก็ทำให้มันเจอสภาพที่อ่อนนุ่มซะ
เอา
ครับ
เอาแผ่นรองเออเบาะรอง
เบาะรองอะไรอย่างงี้เนาะ
พวกนี้เขาก็ไม่ไม่โดนความแข็งและ เพราะฉะนั้น
อ๋
อืม
เนี่ยเขาก็จะไม่โดนกดทับเท่า
อ
ครับ
ไหร่นะคะ ก็ช่วยได้นะคะ
อ๋อ นั่งเก้าอี้สิ
ก็มีก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่เขานั่งกับพื้นไง
จริงๆคุณหมอ
มีเหมือนกัน
ฮะนั่งสมาธิเก้าอี้
มีเหมือนกัน
นั่งเก้าอี้ได
อย่างเงี้ยเหรอ
มีเหมือน้ กัน
เออ
หนูเห็นคนแก่ชอบนั่งที่วัดเพราะว่านั่งกับพื้นไม่ได้มันลุกไม่ได
มีเหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
้
ใช่
โอเค
เออแต่ถูด้านไง
อ่าอย่างนั้น
<laughs> แต่แต่ถ้าพูดถึงพื้นนุ่มๆตอนนี้มีเยอะนะครับเป็นที่วางที่รอง
อ่าเห็นมันหมอเห็นเขาทำขายใช
เป็นเบาะ
นะครับสำหรั่บนั่ง
อ่
อะไรอย่างงี
สมาธิบางทีมี
าใช
้
ที่นั่งพิงข้างหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
่นะคะ อืม
หลับนะอย่าพิงนะ
เอา สบายไปใช่ไหม
หมอกำลังจะบอกว่าเมื่อ
หลับ
เอาละ
กี้ที่มดบอกว่านั่งเก้าอี้เนี่ยหมอก็นั่งนะ
ครับ
หลับใช่ไหม
<laughs> นั่งแล้วสบายเลยโอเค
แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านนี้ทำได้นี่ดีมากเลยนะคะแบ่งบุญ
ดีมากเลยนะครับ
เออใช่ไหม
มาด้วย
ได้ครับได้บุญด้วยกันนะครับเอาละครับข้อที่สองครับผมข้อศอกไม่ได้ดำค่ะนะครับท่านสุภาพสตรีถามมานะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันจับเลย
ครับคุณหมอแต่รู้สึกกร้านและหนาไม่ดำนะแต่กร้านและหนาทำอย่างไรให้นุ่มลง
ค่ะอืมอืม ค่ะ
ซื้อครีมที่โฆษณาทางทีวีแล้วยังไม่ได้ผลเลยครับ
ค่ะก็ก็โชคดีที่ไม่ดำ
อืมครับ
นะคะอาจจะด้วย
ฉันดำทั้งตัวเลย ฉันหยาบกร้านทั้งตัว
เออทีนี้เนี่ยก็อันดับแรกเลยใช้อย่างที่หมอบอกไปแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอ่าเขียนว่าผลัด
ครับ
ผลัดเซลล์
เซลล์นะคะกลุ่มที่มีผสม เอ เอช เอ ก็ได้นะคะนะแล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์ค่ะ
ครับผม
อืม
ครับ
ใช้เป็นประจำ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการเท้า
อืม ครับ
อืม
การใช้ศอกอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
คะบางทีอาจจะแบบเครียดทานเหรอ
ครับ อ
<laughs> ไม่ใช่มั้งเออการ
ืมครับ
เออทำไมอะไม่เข้าใจเลยอะไม่เข้าใจท่าทางของการแบบ
หลีก <laughs> หลีกเลี่ยงการใช้ศอก
บางทีไม่รู้ตัวนะแค่ทำงานอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
เออใช่
อ่
เท้าตลอดเวลาแล้วนะหลี
ใช่
าอ่าอ่า
กเลี่ยงยากเหมือน
นะคะ
อ่า
กัน
ก็หลีกเลี่ยง
ครับ
ท่าอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะทำให้เขาเอ่อไม่ไม่หนามากขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมท่านนี้อาจจะแบบใจร้อนหรือเปล่าครับอาจจะใช้เวลาไม่นานอ่ะคือจริงๆ
อืม
ส่วนใหญ่ทุกคนแหละ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
ใจร้อนนะพี่ตั้ม
เวลาเวลามีปัญหาเราก็อยากรักษาก็อยากจะเร็วนะคะ
เนาะ คือพวกอย่างนี้บางทีมันก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะผมว่าไหมคุณหมอ
ใช่ใช่
เนาะ
โอ้ยมันไม่
ใช่นะคะ
ไม่นับไม่นับกับพฤติกรรมที่เราแบบเคยชินด้วยไม่
ไหวมันด
ถูกต้องนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้อง
งั้นมันก็ต่อสู้กันอยู่อย่างนี้
advice ให้เขารู้ด้วยว่าเออมันใช้เวลานะ
ำอ่า
ครับ
มันไม่ไม่ไม่เร็วอย่างที่
ต้องบำบัดจิตไปด้วย
ครับ
<laughs> นอกเหนือจากบำบัดอาการแล้ว <laughs> แต่ว่าคุณผู้ชมท่านนี้ต้องระวังนะ
<laughs> ควบคู่กัน
เพราะว่าครีมที่โฆษณาทางทีวีหรือทางออนไลน์เนี่ยบางอันน่ากลัวมาก
ครับ ครับ
เมื่อวานเพิ่งอ่านข่าวเอง
ใช
ค่รับ
ใช่
มีผสมสเตียรอยด์
อ่
อืม
เพื่อให้แบบผลัดผลุดอะไรเงี้ยสรุปคือแบบยนหมดเลยอ่ะ
า
เดี๋ยวนี้ทุกคนอยากเห็นผลเร็ว
ก็บางทีจะ
อ๋
ไงเลยกลายเป็นเจอพวก่
ใช
อ
นี้แหละ
ใช่ บางทีเจอเอช
ครับ
เอ ที่มีความรุนแรงมาก
ครับ
ค่ะ
นะคะ ใช้ปุ๊บเนี่ยแรกๆ อุ๊ย ดีจังเลยวันต่อมานุ่ม
อืม
อืม
ใช้ไปใช้มาเริ่ม เริ่มแสบแดงพองอะไรอย่าง
อ๋อ
ครับ
เงี้ยมีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง
ต้องระวัง
มีปัญหาแล้วแก้ยากซะด้วยนะครับ
ค่ะ อืมใช่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่เขาโฆษณาเนี่ยก็ไม่ใช่ครีมนะเขาเรียก Photoshop
ครับ อื
เขา
อืมจริงจริง
ม
เขาเพิ่มแสงเพิ่มอะไรเอา
ใช่
กดปุ่มเดียวปุ๊บ
กันอย่างนี้น
ใช่
สว่างหาย
ะ
อ
ต้องระวั
เลย
า
งนะคะก็เลือกที่มีอย.รับรองหรือว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดูอะไรอย่างนี้ให้มันเหมาะสมดีกว่านะคะ
อืมจริงค่ะ
ครับ
นะอ้าวข้อต่อมาค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอายุสี่สิบห้าปีแล้วพอจะเข้าใจว่าอายุทำให้ผิวเราแก่เหี่ยว
นะคะ
ครับ
ย่นและหยาบกร้านได้
แน่นอนครับ
แต่สงสัยว่าเพื่อนที่อายุเท่ากันทำไมผิวเขายังนุ่มเนียน
อืม
สุขภาพดีอยู่เลยโดยเฉพาะมือค่ะลองเทียบกันเนี่ยมือเพื่อนนุ่มมาก
อืม อืม
ถามเขาเขาก็บอกว่าไม่บำรุงอะไรเป็นพิเศษแค่ทาครีมบำรุงทั่วไปแค่นั้นเอง
โอ้
ค่ะ
ควรจะทำยังไงดีคะก็ไปซื้อครีมอันที่เพื่อนใช้อยู่
เอ่อ
<laughs> ตามไปดูเลยว่าซื้ออะไร
ฮะ ง่ายอะตายโอ๊ย
<laughs>
ชีวิตไม่เห็นจะยากเลย
ค่ะ ก็ทีนี้เนี่ยมันต้องกลับไปย้อนละว่าถ้าเกิดว่ามาโจทย์ว่าเนี่ยโอ๊ยทำไมฉันดูเอ่อผิวหยาบกร้าน
ครับ แตกต่างกับเพื่อน ครับ
ในอายุเท่าๆกันเนี่ยมันก็ต้องดูมาตั้งแต่ต้นในเรื่องของพันธุกรรมในเรื่องของ
ครับ ครับ สภาพผิวโครงสร้างอืม
ชีวิตประจำวันใช่ว่าเขาเนี่ย
เพื่อนเขาดูแลตัวเองแต่ยี่สิบห้า
อืม
นางเพิ่งรู้สึกตัวตอนสี่สิบห้าไม่ทันละจ้าเอ
ต่างกันแค่ ยี่สิบ ปีเองเอาไม่ทันเหรอ
อานะคะ
อ
เออ
ทีนี้ต้องดูชีวิตประจำวันด้วยถ้าเกิดว่าเราไปใช้ชีวิตประจำวันที่เอ่อสมบุกสมบันน่ะลุยลุยลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนมันก็ต้องมีความหยาบกร้านได้มากกว่าอีกคนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
อืม
ครับ
นะคะในเรื่องมือก็เหมือนกัน
ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าเอ่อพันธุกรรมเราบางทีเคยเจอไหมล่ะ
ไม่เหมือนกัน
บางทีหนาใช
หย่ามาตั้งแต่ใช่
อื่มครับ
นะคะมันในเรื่องของนั้นได้
พี่สาวหนูเองคุณหมอ
อือฮึ
คือมือหนูกับพี่สาวเนี่ยเหมือนเป็นคนละท้องกันอะ
อืม
คือมือพี่เหมือนมือผู้ชายเลยหยาบมาตั้งแต่เกิดคือไม่ได้ทำอะไรเลยแต่แบบ
อืม
กร้านเลยอะ
ใช่ไหมนะคะมันก็อาจจะเรื่องของพันธุกรรมเรื่อง
น่าสงสาร
ครับ
ของอะไรด้วยหลายๆ
อ๋อ
ครับ
อย่างแต่ว่าพอมาเรามารู้แล้วเราไม่ชอบ
อืม
ก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่ช่วยได้นะ
ครับ
อืม
คะไม่ว่าจะเป็นเอ่อครีมต่างๆบำรุงเข้าไปสิ
ครับ
ค่ะ
บำรุงแล้วก็เอ่ออาจจะดูแลเยอะหน่อยนะคะอาจจะดูแลมากกว่าคนทั่วๆไป
ครับ ครับ
ค่ะ
หน่อยเท่านั้นเอง
อืม
นะคะ
อืม ระยะเวลาใน
อืม
สำหรับ
การดูแลด้วย
สำหรับคุณผู้ชมที่อายุยังไม่ถึงสี่สิบห้านะคะก็ดูแลตัวเองตั้งแต่
ครับ
<laughs>
สาวๆน่าจะดีกว่า
นะ ถึงตอนนั้นจะได้โอเคผิวนุ่มอ่อนเยาว์แล้ว
เออมันสะสมไว้ไงโอ๊ยมันไม่ทันแล้วเนี่ย
ครับผม ขออนุญาตมาคำถามต่อมานะครับ
แล้วโวยวาย
คุณมดคุณหมอครับผม ท่านผู้ชมบอกว่าอยากทราบว่าข้อศอกครับ ระหว่างข้อศอก หัวเข่า ตาตุ่ม ส้นเท้า
อืม
ที่เราพูดกันเนี่ยว่าผิวหยาบกร้านเนี่ยนะครับ ตรงไหนที่มีปัญหาและรักษายากที่สุดคะ
ก็ส่วนใหญ่เรารักษาเนี่ยใช้เวลาหรือว่าความยากง่ายเนี่ยพอกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าคนไข้เนี่ย
ครับ
activity เขาได้เปลี่ยนไปหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นะคะเช่นรักษารักษาแล้วอ่ะอย่างอย่างตาตุ่ม
ครับ
นะคะเอ่ออ่ะเริ่มจะดีขึ้นแล้วกลับมา อย่างมานั่งขัดสมาธิหรืออะไรที่ยัง
อืม
ยังยังอ่าอยู่
ยัง
ต้อง
กับพื้น
กดทับ
โดนทับกด
อยู่เนี่ยกดทับ
อยู่
ทับอยู่
กับพื้นอยู่อย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ครับ
ยังเกิดมาได้อีกนะคะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการในการรักษาก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น area ไหนนะ
ค่ะ
ครับ
คะที่จะทายาหรือว่าอาจจะใช้เลเซอร์หรือใช้
ครับ
ค่ะ
dermabrasion เป็นเครื่องมือเนี่ย
ค่ะ
ช่วยไปเนี่ยทำได้ทุกจุด
อ่า
นะคะอืม
ต้องไปแก้ตรงพฤติกรรมด้วยแหละ
เออ
ใช
สำคัญที่
่
ใช่
สุด
ถูกต้องค่ะนะคะ
ค่ะ คำถามข้อต่อมาค่ะ จะให้คุณหมอเน้นย้ำนะคะว่าดิฉันอยากทราบว่าการสวมเสื้อผ้ามากขึ้นหรือหนาขึ้นช่วยป้องกันผิวไม่ให้หยาบกร้านได้ไหมคะ
อืม อ๋อคงหมายถึงว่าใส่ไปแล้ว
เช่น ใส่ถุงเท้าใส่สนับ
ทำให้ลดการกดทับอืม
สนเราปกติเราใส่สนับเหรอพี่
ก็มีสนับ
ฮะ
ศอกสุภาพสตรีใช้เยอะนี่เดี๋ยวนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะ
ไปไหนอะ ปอกแขนพ่อพ่อค้าขายผลไม้อะเหรอ
ป้องกันผิวปลอกแขนอ่าปลอกแขน
เออได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
คุณหมอ
ก็
ช่วยไหมครับลดการกดทับ
มันไม่ใช่ชีวิตประจำวันป่ะ
<laughs> คือถ้าถ้าเป็น area ที่พอเราใส่ไปแล้วเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นนะคะพอเราทำ
ครับ
activity ที่มีการกดทับเนี่ย
ค่ะ
นะคะมันก็จะช่วยได้
หรือใส่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ย
อ่าแต่แขนยาวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังกดอยู่ยังอะไรอยู่มัน
พอไหวไหมคุณหมอ ยังกดอยู่
ครับ
อ
ก็อาจจะเกิดได้ช้ากว่าคนที่ทับ
ืม
ใช่
อ่
โดยตรง
เพราะไม่ได้สัมผัสโดยตรง
แต่ก็ยังเกิดได้ใช่
า
ใช่ไหมครับคุณหมอ
ไหมแต่ว่าก็ยังเกิดได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
เนี่ยก็ตามอะไรก็ตามที่ทำให้มีความอ่อนนุ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
นะคะจะช่วยได้
อืม
ค่ะแต่ต้องระวังนะพี่ตั้มเช่นบาง
อืม
ครับ
คนแบบว่างั้นใส่รองเท้าที่แบบว่าหุ้มส้น
ครับ
จะทำให้ส้นเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าไม่หยาบกร้านแต่กลายเป็นว่าเลือกรองเท้าที่ไม่เหมาะ
ป้องกันการกระแทกอ่า ครับ
มดเคยเจอเพื่อนที่เป็นแบบว่าตรงนิ้วหัวแม่โป้งนี่เขาเรียกอะไรอะ
ครับ
นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วก้อยอะหยาบกร้านมากเพราะมันเลือกรอง่เท้าที่
ใช
ไปเพิ่มความเสียดสีบริเวณนั้นแทน
ผิด ใช่กลายเป็นว่าส้นเท้านิ่มมากเลยนะแต่นิ้วสองอันเนี้ย
โอเค
ใช่
หนัก
แข็ง
ค่ะ
เลย
แบบ
อ่าเมื่อกี้กำลังจะบอกมดเหมือนกันว่าการใส่รองเท้าเหมือนกันบางทีเนี่ย
เออ ครับ
area แบบได้ anatomy ของของเท้าเรานะคะบางทีจะมีบางคนเนี่ยเท้าอูมมีเนื้อ
ค่ะ อ่า
ครับ
อันนั้นก็ยังโอเคหน่อยแต่บางคนเนี่ยเท้าค่อนข้างจะเป็นแบบผอมๆ
ครับ
ค่ะ
อะนะคะงั้นเนี่ยมันจะมี area ของของกระดูกที่มันยื่นออกมานะคะมีการเสียดสีกับรองเท้าบ่อยๆตรงนั้นก็จะหนาขึ้นได้
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
นะคะจะหนาขึ้นได้เหมือนกันอย่างเงี้ยบางทีกดทับมากๆถ้าเกิดว่าใส่รองเท้าที่ค่อนข้างคับแล้วก็ตรงนั้นมีมีความหนาตรงบริเวณกระดูกตรงนั้นอยู่แล้วเนี่ยบางทีก็
เออ ต้องระวัง ค่ะ
ครับ
จะมีการเจ็บอักเสบรอบๆได้อีก
อืม
อืม
เออกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
นะคะ ใช
อืม
อีกนะ
่ใช่
ไม่ใช่แค่จุดหยาบกร้านเออเราเราต้อง
เป็นอย่างนั้นไป
อืมอืม
เลือกไม่ใช่ว่าเอาส้นเท้าไว้
เออ
แต่นิ้วเท้าด้านหมด
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม นะคะ
ได้ครับ
นะคะต้องระวังค่ะ
ได้ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับท่านผู้ชมถามว่าขัดการขัดผิวลดความหยาบกร้านเนี่ยนะครับใช้อะไรขัดดีที่สุดครับ
ใช้มือ
เมื่อกี้เราพูดถึงหินนะเราพูดถึงเขาเรียกอะไรนะ
บวบ
ใยบวบอะไรเงี้ยนะคะ
บวบใยบวบ มันมัน
มะขามคุณหมอพูดถึงมะขามด้วย
ครับ
มะขามนะคะแล้วก็สิ่งธรรมชาติต่างๆนะคะ
ครับมาครับ
ค่ะ
ครับครับ
ที่มีความมีความเป็นกรดแหละ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะขามมะนาวหรืออะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพวกนี้ช่วยได้หมดนะคะเพียงแต่ว่าเอ่อเราเราจะใช้ยังไงนะคะบางคนเนี่ยหรือว่าเป็นที่เข่าหมอยกตัวอย่างที่เข่าแล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงใยบวบใช่ไหม
อืม
ครับ
โอ้ยถูใหญ่เลยอะ
ใช่แล้วมันมัน
ถูใหญ่เลยอืมมัน <chuckles>
ยิ่งขัดยิ่งมันยิ่งคันยิ่งขัดอย่างเงี้ยนึกออกไหม
มันขึ้นอยู่กับความชอบเราด้วยไหมคุณหมอหรือว่าวัสดุมันก็พูดยากเนาะ
ทีนี้เนี่ย เอ่อ มันคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยอย่าให้มีความหยาบเกินไป
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะ ความหยาบของเนื้อวัสดุอันนั้นน่ะอย่าให้มันมากเกินไป
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้
ครับ
บางทีแสบนะ
เกิด ใช่ถูกต้องค่ะ เพราะมีการมีการระคายเคืองมากๆ มันมีเหมือนถลอกอะ
อ่า
ครับ
เล็กๆนะคะถลอกเล็กๆเกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกเมื่อมีผิวหนังเปิดปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคก็ลงไปได้
อืม ค่ะ
อืม
นะคะ
เออน่ากลัว
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นสะดวกอันไหนใช้อันนั้นแหละ แต่ว่าอย่ามากเกินไป อย่ารุนแรงเกินไป อย่าให้เนื้อนั้นหยาบเกินไป
ไม่มากไม่น้อยเกิน
เออ
ค่ะ
ไป
เห็นมันจะมีแบบพวกขายแบบพวกเกลือขัดผิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟังดูแล้วมันน่ากลัวนะคือคำว่าเกลือมันดูมีเหลี่ยมมีคมอ่ะคุณ
เนาะ ครับ
ใช่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีความความคมหรือความหยาบมากเกินไปเนี่ย
หมอ
มันไม่ใช่แค่ถลอกอย่างเดียวบางคนถลอกแล้วพอหายปุ๊บดำอีก
ครับ
อุ้ยตายจริงเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ มันเป็นการมันเป็นการตามมาของผิวหนังที่อักเสบหรือว่าเกิดการทรมาของผิวหนังไง
อ๋
นะคะเพราะ
ดีไม่ดีดำ
อ
ฉะนั้นเนี่ย
ขึ้นด้วยไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือการใช้เนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้อยู่ในความเรียกว่าเอ่อพอดี
ค่ะ
นะคะ มันไม่เหมือนกับการขัดห้องน้ำ
ครับ
อ๋อ
นะคะ <laughs> ใช
<laughs> แตกต่างกัน
คุณหมอมาเค่ยเคยเคยเคยมีแบบว่าพนักงานขายของเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งเนี่ยขายสครับมาเขาบอกว่าพอมดสครับไปเนี่ยตอนล้างออกอ่ะจะแสบยิบยิบนั่นหมายความว่า
อืม อือฮึ
ผิวได้ลอกไปแล้วอ๋อ
ผิวอะกำลังผลัด เราก็คิดในใจว่าเดี๋ยวนะแสบยิบยิบนี่คือหนังฉันลอกแล้วล่ะคือแบบ
เออ เป็นแผลแล้วล่ะ
เออ
มันไม่ควรแสบไงพี่ตั้มนึกออกมา
อืม ใช่
เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยแสบเนี่ยอาจจะเกิดได้ในช่วงที่ทำอยู่ด้วย เ
ครับ
อ่า
พราะว่า ต้องดูว่าในในครีมอันนั้นมันมีอะไร
อืม
นะคะ ทีนี้แต่ว่าถ้ามีการแสบร้อนมากเนี่ยต้องรีบล้างออกอะไรเลย
ครับ
อุ้ยมันไม่ไหวหรอก
นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมันหลังจากนั้นตามมาด้วยผื่นแดง
อ่า
อืม
แดงแล้วพอหายแดงแล้วมันก็ดำ
ใช่เชื้อโรคเชื้อโรคเข้าไป
นะคะ
เชื้อโรคเข้าไปอีก
ด้วยแหละอย่างนั้นน่ะ
อืมนะคะ
นะแล้วบางคนคิดว่าอ๋อมันผลัดออกไปเนี่ยคือกระบวนการผลัดโอ้มันไม่ใช่นะมันเป็น
เพราะฉะนั้น
รับอะไรเข้ามา
แผล
อ่าแล้วนี้ก็ไม่รู้
เยอะเลยล่ะ ครับ
มื้อหน้าก็ทำอีก
อ๋อ
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็อักเสบขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้
อืม
ได้
ต้องระวังให้ดี
นะคะ
นะคะ
ครับผม
อืม
อ่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณผู้ชมคะผิวบริเวณตาตุ่มค่ะคุณหมอถ้าเกิดแผลแล้วจะติดเชื้อหรือลุกลามไหมคะดิฉันปัดปั่นจักรยานแล้วล้ม
ครับ <chuckles>
ค่ะ
แล้วก็มีมีแผลแบบเล็กๆตรง
อืม
ค่ะ
จุดที่หยาบกร้านเนี่ยแหละ
ค่ะ ถ้าเราถ้าเราเห็นแผลตั้งแต่ต้น
ครับ
ค่ะ
ดูแลตั้งแต่ต้นเนี่ยก็โอเคฆ่าเชื้อได้
แต่อย่างที่คุณหมอว่านะไอ้ตรงแผลตรงจุดหยาบกร้านมันไม่ค่อยรู้สึก
ครับ
ใช
รู้ตัวไง่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายล่ะ
อ่า
มันไปติดเชื้ออยู่บางตัว
ค่ะ
มันมีนะคะ เชื้อโรคบางตัวเนี่ย
ค่ะ
เชื้อแบคทีเรียบางชนิดเนี่ยที่ที่พอติดปุ๊บ สักพักหนึ่งมันขยายตัวอย่างรวดเร็ว
อุ้ยตาย
อืม
มันกินเนื้อเราอย่างรวดเร็ว
เหรอฮะ
นะคะ โอ้โห
แพร่พันธุ์บนเนื้อเรานี่แหละ
แผลนิดเดียวบนตาตุ่มแต่บางทีเนี่ยลามมาทั้ง
ครับ
ว้า
ขา
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นคือความโชคร้ายที่ไปติดเชื้อตัวนั้น
อีเชื้อนี่เขาอยู่แถวไหนล่ะคุณหมอฮะอยู่แถวไหนเหรอ
<laughs> คงบอกยาก
จะได้ไม่ต้องไป
เออ มันได้มันได้หมด
น่ากลัวจัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอพอเริ่มมีแผลปุ๊บเนี่ยรีบ อ่า รักษามันเลย
รักษาเออ
ครับ
นะคะ
ล้างผงล้างแผลอะไรเอาแบบให้สะอาด
ล้างแผลใช
ให้ค่วาม
ก่อนนะ
นะคะถ้าแผลค่อนข้างดูแล้วลึกหรืออะไรเนี่ยกินยาแก้อักเสบไว้นะคะ
สำคัญดี
อืม
จะ จะหรือว่าไปปรึกษาหมอก็ได้
ๆครับ
นะคะ ให้เขาดูให้ดีกว่านะคะถ้าเกิดอย่าง
อืม
อย่างเป็นข่าวที่เคยได้ยินนะคะ
ค่ะ
บางทีไปเป็นแผลเล็กๆนิดหน่อย แล้วไปนวดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วดันมีเชื้อ
อ๋อใช
อืม
่
ติดเข้ามาอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม
มันก็บางที
เชื้อที่ไปเจอที่ไม้นวดอะ
ลามนะ
ลาม
ใช่ไหมครับที่ดูตามข่าวเนาะ
เออ
อืม
อันตรายเหมือนกัน
เราไม่รู้เลยจริง
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ครับ
เราต้องระวังนิดนึงนะคะ
ครับ ครับโอเค
ๆค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นจุดหยาบกร้านเราจะไม่เห็น
ใช่
อืม
นะต้องสังเกตตัวเองนิดนึง
ใช่ครับผมอีกคำถามหนึ่งนะครับคุณหมอครับเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับส้นสูงครับท่านผู้
ค่ะ
อือฮึ
ชมถามว่าดิฉันใส่ส้นสูงวงเล็บว่ามากด้วยน่าจะกี่นิ้วครับสูงสุดสี่นิ้วได้ไหม
สี่ห้านิ้ว
นะครับประมาณนั้นทุกวันเลยเพื่อนบอกว่าส้นเท้าเนี่ยนะจะแตกเร็วแล้วมากกว่าคนอื่นจริงหรือเปล่าคะแล้วถ้าเกิดใส่ลดลงมาหน่อยเนี่ยจะช่วยไหมครับ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยส้นเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าแตกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราเมื่อกี้ได้บอกไปละบางทีเราไม่ได้ใส่รองเท้าหรืออะไรแล้วเราก็เดินเยอะๆกดทับเยอะๆ
อืม
ครับ
มีการเสียดสีบริเวณนั้นเยอะๆมัน
ครับ
ค่ะ
ก็จะหนาขึ้นพอหนาขึ้นก็จะมีการแตกได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ลักษณะอนาโตมีของเท้า
ค่ะ
ครับ
นะคะเอ่อแต่ถ้าเกิดว่าคนนี้เนี่ยเขาดูแลของเขาอยู่แล้วนะคะใส่ส้นสูงอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็บางทีเนี่ยจะจะไม่ใช่เรื่องเท้าข้อเท้าเอ้ยส้นเท้าแตกหรอก
ค่ะ
ครับ
นะคะจะมาในเรื่องของปวดเท้า
อืม
ข้อเท้า
อะไรอย่างนั้น
ลามไป
น้ำหนัก
มากกว่า
ถึงปวดหลัง
อาอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ
อืม
แล้วมันมันมันจะไปกดตรงบริเวณหัวไหมคะคุณหมอคือรองเท้าส้นสูงเนี่ยมันทำให้เรากดทับ
น้ำหนักอยู่ตรงนิ้ว
น้ำหนักอยู่ตรงนิ้ว
ใช่ก็คือเลือกให้มันถูกแหละ ด้วยน้ำหนักเราด้วยน้ำ
ครับ
ค่ะ
หนักตัวด้วยนะคะ
อ่
ครับ
แล้วก็ลักษณะของรองเท้าด้วย
า
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขามีนะเป็นแพลตฟอร์มอยู่ข้างหน้า
อ
อ่า
อา มันก็
ืม
turn turn
จะช่วยได้ <chuckles> มันก็จะ
ครับ เป็นไงครับทำให้
turn ขึ้นไป
พอช่วยได้
นุ่มเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันจะทำให้รู้สึกว่าความสูงเนี่ยลดลง
มันก็จะ support นิด
อ๋อ
อา
หน่อย
อ๋อโอเคโอเคนึกออก
เนี่ยคุณคุณตั้มไม่รู้จัก
ครับพอนึกออกแล้วอ๋อมี turn
ถ้าถ้ารู้จักน่ากลัวค่ะคุณหมอ
มี turn
อ๋อ
เออนะ
ครับผม
ค่ะนะคะ
คะก็เอาเป็นว่าเลือกรองเท้าให้มันเหมาะสมแล้วก็จริงๆแล้วรองเท้าส้นสูงขนาดนั้นเนี่ยต้องเลือกวันใส่นะอย่าไปใส่ทุกวันคือมันไม่
ครับ ครับ
อืม
ดีกับสุขภาพปวดขาปวด
ใช่
สลับบ้าง
หลัง
ๆ
ใช่ไหม
ใช่
อืมนะคะ
ครับ
ค่ะเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราได้รับความรู้เกี่ยวกับผิวหยาบกร้านนะคะแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองไปอย่างเต็มที่เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจหรือว่าคุณหมอติ๊กค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
คุณหมอข
ค่ะคุณหมอค่
สวัสดี
อบคุณมากนะค
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รับครับผม
แต่คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ